สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นแล้วก็ ดู สภาพของ สระน้ำวันนี้นะฮะมาที่สวนเนาะ ตอน 6 โมงเย็นนี่ก็แดดนะฮะนึกว่าฝนจะตกน้ำแห้งนะครับตอนนี้ วันนี้มาให้อาหารปลา มา ดู ความเป็นไปปกตินะครับดูผักดูอะไรแล้วก็วันนี้จะมา ลองตกปลาหาอาหารด้วยนะครับ ปลาหมอก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะเดือนกว่าเนี่ยนะครับประมาณ2 นิ้วมือแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่เห็นเนาะ มัน ภาพมันโดนลบไปแล้ว อันนี้คือใช้ ลำข้าวผสมกับอะไรนะ ไผ่เขียวเนาะเขาขายทั่วไปแหละครับ แล้วก็มีไอ้ ไข่ไก่เนาะ ก็เลยจะลองตกปลาดู ปลาเยอะนะครับตอนนี้ลองหลายสูตรแล้ว ก็เลยลองสูตรนี้บ้างนะ จุดน้ำไม่ลึกแล้วนะครับตอนนี้น้ำก็น่าจะประมาณ แค่ขาหรือเปล่า ตรงกลางก็ลึกหน่อยประมาณอกนะครับ แต่ปกติน้ำบริเวณนี้มันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มแล้งนะครับ เริ่มแล้งแล้วก็ ฝนจะทีท่าจะตกแต่ตกก็ ไม่มีน้ำนะไม่มีน้ำที่ขัง ในนาก็แห้งหมดแล้วนะในนา เห็นไหม ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ทำงานมาแล้วก็ เครียดจากการทำงานหรือเหน็ดเหนื่อยมาที่สวนนะครับมันก็ รู้สึก สดชื่นสบายใจขึ้นมาหน่อยนะ ส่วนปลาอะไรนี้ก็มีนะต้องหามากินหลายรอบแล้วที่คิดว่าจะหา ตะข่ายมาลงอะไรเงี้ยแต่ ก็ไม่ทำสักทีนะปลาเยอะนะ ก็เลยตกปลาหอยก็ยังมีนะครับหอยก็ยังเก็บอยู่นะ เห็นไหมเนี่ยมาละกิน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 ละ มันกินนะแต่มัน จะติดหรือเปล่าไม่รู้นะปลามันเป็นปลา เล็กก็เยอะนะปลาใหญ่ก็เยอะ ถ้าฟุกก็ได้ปลาใหญ่นะ ดูมันเหมือนเงียบๆเนาะปลาจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ที่จริงมีเยอะนะ ถ้าเอาอาหารหวานลงไปนี่โอ้โหเห็นไหมดูมันออก หมดมั้งดูกัน นะ เมื่อกี้มันกินหมดไปแล้ว ไหวดิ อย่างนี้นะ ซูมใกล้เกิน โอเค พยายามจะ ส่องให้เห็น ตกไม่ค่อยได้นะปลาเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเซียนเนาะ เรื่องพวกนี้ ขนาดตกในสระตัวเองยัง ไม่ค่อยจะได้เลยถ้าไป ในอ่างในแม่น้ำอย่างเขาธรรมชาตินี่มันจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อยรู้จังหวะมันนะมันก็เลย ไม่รู้จังหวะมันไม่ได้เลยนะครับมันไม่รู้ว่ามัน กินมันจริงไม่จริง พยายามไม่ใช่หมดแล้วเหรอ ดูกัน นั่น ว่าแล้ว กินยากนะเนาะ พอดี แบตกล้องก็เริ่มโลแล้วนะ จะหมดละ ก็ใกล้ค่ำแล้วนะ มืดละพระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะ เดี๋ยว ตกปลานะจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า จะได้ไหมตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ10 นาที20 นาทีแล้วเนี่ยผ่านไป ยังไม่ได้ปลาเลยนะครับ ถึงว่านะผมว่าจะได้กินไหมเนี่ย มาลุ้นกันครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ ครับ ได้ปลามา2 ตัวนะ ปลาหมอกับ ปลานิลนะครับเนี่ย3 ตัวไม่ใช่3 ตัวนะ นี่ตัวใหญ่นะครับ มัน ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับปลาหมอตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ โอ้ยมันคงจะ ได้แค่นี้นะผมว่า กินยากครับ กินยากจริงๆ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีปลานะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ไม่ใช่ไม่มีปลานะครับปลาเยอะนะผมว่าตัวใหญ่ด้วย นี่ จะรู้ได้ไงหวานอาหาร ดูนะครับไม่ใช่ไม่มีปลานะเห็นไหม ดูตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ดู ปลาตะเพียนนะไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ไม่กินเบ็ด <laughs> ดูนะครับ เอาอาหารหวานพูดมาเลยนะฮะ ดูนะครับ แต่ละปลาไม่ใช่น้อยๆนะครับ เลี้ยงไว้นะครับดู แต่ตกปลาไม่ได้นะไม่กินนะครับไม่ค่อยกินนะครับดู ปลาเยอะนะดูนะ มีปลานิลนะครับปลาตะเพียนนะครับตะเพียนโอ้ยเนี่ยนะฮะ เยอะนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ผมเคยได้ไซส์หนึ่งก็เกือบกิโลนะเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับแต่ตอนนี้ น่าจะเป็นกิโลแล้วนะฮะดูนะครับเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่มีปลานะฮะมีนะครับ ก็ได้เวลา นะครับค่ำ แบตก็หมดแล้ว กระชังนี้นะครับกระชังนี้ก็เป็นกระชังที่ ใส่ ปลาสำหรับปลาที่เราตกมาได้หรือหามาได้แล้วมัน เกินจำนวนที่เราจะกินนะแล้วก็มาปล่อยในกระชังนี้นะครับ นี่ทั้งปลาดุกปลาช่อน หลายตัวพอปล่อยแล้วก็ไม่ได้เอาขึ้นมาละแล้วก็รอนะต้องรอจังหวะ พิเศษพิเศษมีคนมานะมีเพื่อนมาเที่ยวหรือญาติพี่น้องมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวค่อย ยกกระชังก็ขึ้นกินเลย ส่วนปลาหมอนะครับ2 นิ้ว2 นิ้วใหญ่ใหญ่3 นิ้วก็มีแล้วนะครับอันนี้คือเดือนกว่านะจะไม่ผิดนะครับ เลี้ยงไว้ก็ได้กินนะฮะแต่คงจะต้อง ไม่แห่ก็ตะข่าย จะได้อีกทีก็ค่อยว่ากันนะ หลังเลิกงานมานะครับก็ จะมาให้อาหารปลามาตกปลานะครับหรือ มาดูผักนะ ตอนนี้ยังไม่ถอนหญ้า ถั่วก็ขึ้นค้างแล้วนะอันนี้ก็รอ จะได้กินไหมนะ เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งเนาะ นะครับ บัวที่ถอนไว้เดี๋ยวพอถอนออกใกล้หมดนะปลาเยอะมากนะ ก็ ถ้ามัน ถอนบัวหมดนะ ให้มันห่างๆหน่อยก็พอให้เป็นที่อาศัยเขาบ้างอยู่ตามมุมตามขอบอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะ หาปลาได้สะดวกขึ้นนะฮะ มาลุ้นปลาหมอชุมพรนะ เลี้ยงแบบนี้ถ้า4 เดือนเนี่ยต้องตัวใหญ่แน่นอนนะ เดี๋ยวจะทำที่กันมันกระโดดนะครับเดี๋ยวผมว่าช่วงนี้เดี๋ยวฝนจะตกแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันหยุดทีก็จะมาทำ ที่กั้นไม่ให้มันโดดออกนะใช้ตะข่ายอย่างเงี้ยนะครับตะข่าย มุ้งตะข่ายกั้นตามมุมนะ โอเคครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ มาดูว่า จริงๆแล้วนะครับถ้าทำแบบนี้อาหารมีปลา มีผักนะกินไม่ขาดนะครับข่าตะไคร้นะครับมีหมดนะครับ มีปลาหลายพันชนิดนะฮะ คือหลายสายพันธุ์ก็มีปลาตะเพียนปลาช่อนนี่เยอะเลยนะช่อนไซส์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ ปลานิล ปลา กระดี่ ปลาซิว แล้วก็ ปลาสลิดนะครับที่มีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยว ในช่วงวันหยุดนะครับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ต้องทำงานอยู่นะฮะแต่วันทำกิจกรรมนะมาหาปลานะดูว่าช่วงนี้นะครับ เพื่อนฝูงมาเนี่ยอาจจะได้มาพามาที่นี่นะครับเพราะค่อนข้างที่จะอากาศเย็นลมแรงนะครับเหมาะกับการพักผ่อนอย่างยิ่งนะ โอเคครับเร็วๆมาเจอกันนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจนะครับของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ